จริงๆชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่แบบตอนเด็กๆ ส่วนใหญ่จะร้องเพลงเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่แบบเริ่มร้องเพลงเริ่มพูดได้แรกๆก็คือแบบเต้นแล้ว <laughs> ประมาณ3ขวบค่ะ ชอบเต้นเพลงลูกทุ่ง เต้นเพลงหมอลำอะไรอย่างเงี้ยโจ๊ะๆเลย <laughs> เวลาเต้นแล้วมันสะบัดมันสับ สวัสดีค่ะ ชื่ออายกัลยวรรธน์ สินรัตนภักดีกุลค่ะ รับบทเป็นทานตะวันค่ะ character ของตัวทานตะวันนะคะ ก็จะมีความสดใสแล้วก็มองโลกในแง่บวกค่ะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในความเป็นจริงค่ะ จริงๆ แล้วตัวทานตะวันเนี่ยเขามีความฝันค่ะว่าอยากจะทำทีมเต้นแล้วด้วย พอตอนนั้นเหมือนครูแดนในเรื่องนะคะ ก็มีโอกาสเข้ามาในแบบงานวันวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้เขาก็เลยแบบบอกว่าทานตะวันจะทำทีมเต้นไหมอะไรอย่างงี้ก็รวมทีมเต้นแล้วก็มีพี่ๆเข้ามาช่วยค่ะ จริงๆ แล้วว่าทานตะวันเป็นคนที่สดใสมากค่ะ ซึ่งการเต้นเนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบมีความสุขและทำให้เขาสดใสไปด้วย แล้วไอดอลของทานตะวันเนี่ยก็เป็นคนที่เต้นเก่งมากๆค่ะ แล้วเขาก็เลยอยากจะแบบทำตามไอดอลตามรอยไอดอลค่ะ ไอดอลของทานตะวันนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่โฟกัสคนสวยค่ะ การเต้นนะคะมันสำคัญสำหรับหนู เพราะว่าเวลาหนูเต้นแล้วเนี่ยหนูมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันค่ะ